ครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ ทุกท่านทุกคน ที่คิดฮอดคิดถึงครับ สำหรับ ช่วงกลางเว้น แดดก็ฮ้อนๆครับพี่น้องแดดฮ้อนๆ เฮากะ พักช่วงนี้พักครับพักเที่ยงเฮากะ พา เยี่ยมชมอัปเดต การเคลื่อนไหว ของ พืชผัก ที่เฮาได้เฮ็ดเป็น สุ่มเป็นข้างเป็นสุ่มเป็นโดมให้เขาเรานี่ ก็เคลื่อนไหวครับการเคลื่อนไหวเขาก็ เฟื่อยขึ้น สุ่มหรือข้างเฮาเฮ็ดให้เขาครับ มี หลายอย่างครับ จะเป็นมะระหรือบักบวบ ภาษาอีสานบ้านเฮา กำลังที่เป็น ห่ม ลมเงาได้สนได้เศร้าได้กินมากินหน่วยครับพี่น้องอัปเดตเยี่ยมชมพาพี่น้อง เขาเยี่ยมชม ขอเชิญชวนครับเขามาเยี่ยมชมช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร เพื่อนพ้องน้องพี่ไอ้ไส้ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับแฟนครับแฟนยูทูบ ทุกช่องทางครับหน่วยงาน ภาครัฐภาคเกษตร ทุกชนท่านทุกผู้ทุกคนทุกคนทุกท่านครับเขามา เบิ่งแง่งเยี่ยมชมครับ เก็บความรู้ ผ้าเบิ่งแง่ง อันนี้เป็น มะระพันธุ์ใหญ่ครับพี่น้องหน่วยใหญ่หน่วยสวย กำลัง ขึ้นข้างกับบ้านเตรียมข้างปันไดครับบ้านเตรียมข้างปันได เฮากะ ที่ภาพพี่น้องเบิ่งก่อนที่เฮาได้ถ่ายทำนำเสนอกะ ยังบ่ทันได้ พืช หรือ เขาเรานี่ยังบ้านขึ้นข้างได้ซ้ำนี่ครับเฮากะ ถือว่า ตอนนี้นำพาพี่น้องอัปเดตเยี่ยมชม ก็สิมี พืชผัก ของอยู่ของกินครับทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เขาเอิ้นบักแปบครับภาษาบ้านเฮาเอิ้นบักแปบ หน่วยขาวๆครับหน่วยขาวๆ กำลังออกดอกครับพี่น้อง สำหรับบักบวบ ตอนนี้ก็ เริ่มออกหมากออกผล ครับ พี่น้องอ้ายไส้ ทุกท่านสำหรับท่านหญิง ท่านหญิงทั้งหลายหรือท่านชาย ผู้ที่ กำลัง หา เขาเยี่ยมชม การ เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนครับช่องทางเกษตร คนรักเกษตร เกษตรผสมผสานครับมันก็เป็นไปแบบนี้แหละครับพี่น้องทั้งไต่ สมไต่โดมเฮาก็ปลูกผัก เขาอยู่น้ำกันได้ครับเขาเหล่านี้ก็สามารถอาศัยไปเพิ่ง ได้อยู่ได้กิน หลายอย่างครับเฮาก็สามารถได้หลายแนว ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็สามารถปลูกลงไป ให้ แน่นให้หนา ครับ เฮาก็ เคลื่อนไหวไปครับ กำลังออกมาออกผล กำลังครับกำลังส่วนออกมาออกผลก็ออกไปเฮาก็ คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับสำหรับมะระกำลังออกดอกออกมาให้กันครับ ก็ได้ กินบักหมากเบิดหน่วยเฮาก็เอาอันใหม่ลงมาปลูก นี่แหละครับพี่น้อง ก็เฮาก็เฮ็ดไป ตามวิถีชีวิตเกษตรอีสาน เกษตร พอเพียงพื้นฐานของเฮา ก็สิเฮ็ดให้ เกิด ความอุดมสมบูรณ์ ให้อยู่ รอบข้างรอบข้างเฮาก็สามารถให้ มีแต่แนวอยู่แนวกินครับ สมเฮาย่างออกจาก สถานที่เฮาพักเซา ก็ให้มีแต่ แนวอยากแนวกิน ให้เป็น สิ่งที่ อยู่ดีและ เหลือเพียงครับ เติมเต็มโดยความอุดมสมบูรณ์ ครับพี่น้องเพื่อนฝูงเฮาก็พาพี่พาน้องรับชม ครับ อันใด ยังบ่ทันได้ ดีเฮาก็สิคอยปรับปรุงแก้ไข ไปเรื่อยครับพี่น้องเฮาก็สิคอย พัฒนา เฮ็ดไปนำไปครับวิถีชีวิต มันก็บ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง ทุกคนทุกท่าน เฮาก็เป็นคน ชอบเฮ็ดชอบทำชอบ ด้วยใจคนรักเกษตร ก็จึง พาพี่พาน้องเข้ามา สิ่งใด ที่เป็นประโยชน์สิ่งใดที่มีสาระเฮาก็เฮ็ดให้เป็นภาคส่วนให้เป็นภาพลับมุมมอง ครับสำหรับ แต่ก่อนนี้การเคลื่อนไหวก็ยังบ่ทันได้ เป็นร่มเงาเดี๋ยวนี้กำลังเป็นร่มเงาได้เซาห่มได้กินหมากความพี่น้องดีว่า <laughs> ได้เซาห่มได้กินหมากได้กินผล ครับเฮาก็เฮ็ดไปครับ พื้นที่ทุกตารางนิ้วตารางวาเฮาก็สามารถให้เป็นเฮ็ดให้เป็นเฮ็ดให้มีคุณค่าครับเฮ็ดให้มีคุณค่า เฮ็ดให้เป็น สิ่งของที่สามารถ จับจ่ายใช้สอยอยู่เอามาอยู่มากินได้ครับหรือเอาไปค้าไปขายทำรายได้สร้างรายได้เข้าครอบครัวเฮาครับพี่น้อง ครับ ทุก สิ่งทุกอย่างเฮาก็ ล้วนแล้ว แต่เฮาสิ เฮ็ด เฮาสิพิจารณาหาเฮ็ดด้วย ความขยันของเฮาล่ะครับ ความ อยาก เฮ็ดอยากทำให้ชีวิตหรือว่าให้ เฮาอยู่กับ แหล่งเงินครับรอบด้านรอบข้างเฮาก็ให้เป็นแหล่งเงิน เป็นแหล่งเงินที่ บ่ได้ไปหาไกลครับพี่น้องคือเฮาให้เฮ็ด ด้วย เนรมิตเขาขึ้นมาแล้วเฮาก็ต้อง มาเบิ่งแยงครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็สามารถเป็นเม็ดเงินให้เฮา เฮาก็บ่ได้ไปลำบาก เมล่ารับจ้างรับบาย ทางนอกครับ เป็นอาชีพอิสระ อาชีพอิสระครับสำหรับ ผู้ที่ คิดอยากเฮ็ดจะทำ อยากเฮ็ดอยากเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน เฮ็ดให้ครอบครัว ดีขึ้นก็ลองเบิ่งครับพี่น้องลองเบิ่ง สำหรับรอบข้างนี่ก็จะเป็น ไผ่หวานครับไผ่หวานพวกนี้ก็ไผ่หวานเฮาก็ปลูกไป ไว้ตะโดนแล้วครับเฮาก็รดน้ำให้เขาก็เข้าน้ำให้เขาครับ เป็นหวายเป็น อันใดที่สามารถ ให้หลากหลายให้มากอย่างเฮาก็ เฮ็ดไปสิล่ะครับเฮาก็เฮ็ดไป สำหรับ หมากแตง พี่น้องก็เบิ่งเอาครับ เขาสิเป็น หน่วยเขาก็สิออกเป็นหมากขาวครับพันหน่วยขาวครับพี่น้องพันหน่วยขาว สำหรับ การให้น้ำให้น้องเฮาก็ ช่วงกลางเว้นคือผมสิบ่ได้เลือกเวลาครับเพราะว่างาน เฮาเร่งรัดงานเฮาหลายเฮาก็ต้องเข้าน้ำให้เขา เพราะว่ากลางเว้นผมก็เฮ็ดคือเก่าเข้าน้ำคือเก่าครับพี่น้องเข้าน้ำให้เขาเดี๋ยวนี้ผมกำลังปล่อยน้ำครับปล่อยน้ำใส่ ปล่อยน้ำใส่ให้เขา ครับ การเยี่ยมชมก็ขอ ด้วยแรงศรัทธาจากพี่จากน้องเขามารับชม อยู่ไกลๆครับต่างเขตต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัด ทุกสารทิศ ด้วยความเคารพ เป็นอย่างสูง ทุกท่านทุกคน ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มี ความดีงามเป็นผู้มีเกียรติทุกคนผู้สูงส่ง พี่น้องเพื่อนฝูง น้องนุ่งลูกหลานก็เข้ามาครับพิจารณา ในการเหตุการณ์ทำครับ สิ่งใด เฮาเมื่อเฮาล่า โดยการ เข้าไปเฮ็ดเป็นอาชีพประกอบเป็นอาชีพที่รับจ้างรับใบมันเป็นอาชีพที่บ่มั่นคงและถาวรเฮาหาครับเฮาต้องหาพี่น้องเฮาต้องหาหลักแหล่งหา สิ่งที่สิสามารถเฮ็ดให้เฮา เป็นอาชีพ มันบ่แม่นอาชีพเสริมธรรมดาครับเป็นอาชีพที่มีรายได้ไปตลอดปีเพราะว่าเฮาเฮ็ดเกษตร เฮาสิเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องเฮาคือเฮาเฮ็ด ไปนำ ทำไปนำ อันใดที่สามารถ สินำเข้ามาให้ ในสวนของเฮาให้มีมากหลากหลายอย่างเฮาก็นำเข้ามาครับ แตงพันธุ์ขาว หน่วยพลอยครับหน่วยพลอยเขาสิ เนื้อแน่น แต่การอยู่การกินเขาสิบ่หยาบครับพี่น้องหน่วยเขาสิพลอย รูปสวยหน่วยงามครับรูปสวยหน่วยงาม พันธุ์ขาวหลายสายพันธุ์ครับเฮาก็หาสรรหามาปลูกครับพี่น้อง รอบข้างเฮาก็ปลูกไปเรื่อยครับนี่ผักแพรวพี่น้องครับผมก็คือ ภาคเกษตรภาคส่วนเฮาก็เฮ็ดบ่ให้ว่างทำให้เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าที่และมีประโยชน์ ให้เกิดผลเกิดรายได้เกิดประโยชน์ ครับพี่น้อง เขากำลังเป็นหมากเริ่มเป็นหมากแล้วครับเริ่มเป็นหมาก หน่วยงาม ครับเป็น ผักแตงพันธุ์ขาว ครับพี่น้อง สำหรับแหล่งน้ำเฮาก็อยู่ใกล้ๆครับพี่น้องเฮาก็ ใส่ตัวซอย ใส่ตัวซอยตัวนี้ คือผมก็ ใส่ไดโวครับใส่ไดโว ดึงน้ำ ก็คือตัวซอยของ ไดโว ดึงน้ำก็ใส่เวลาบ่โดนครับใส่เวลาบ่โดนเขาก็ ซอยเฮา ข้าวเดียวชั่วโมงหนึ่งก็สามารถหดผักหด พืชไม้พันธุ์ไม้ต้นไม้ได้ หลายครับได้หลายเฮาก็ต้องหาวิธีแก้ไขหรือเป็นตัวซอย ส่วน ฟืนไฟเฮาก็ ใส่ใจหลายระบบพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาครับเยี่ยมเยียนเบิ่งชมเยี่ยมชม ผมก็ได้นำ เสนอให้พี่น้อง ผู้ที่มีใจรัก ข้างภาคเกษตรครับทุกคน ย่อม สรรหาทุกคนย่อมค้นคว้า ฝาก ด้วยความเคารพและความ คิดถึงแฟนคลับทุกคน ก็ขอให้ท่านทุกคนทั้งหลาย ก็ขอให้ จง พิจารณา แล้วก็ หันเหครับหันเห เปลี่ยนวิถีชีวิตให้ เป็นอาชีพของเฮา เป็นธุรกิจของเฮาครับเป็นธุรกิจของเฮาสามารถสร้างรายได้บ่ได้หน่อยครับแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละมื้อแต่ละเว้น พี่น้อง เงินมื้อละ400-500เฮาบ่เอาก็ได้ครับ ความเมื่อยล้าที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำก็คือของเฮา โดยความภาคภูมิใจเฮาเมื่อยเฮาล้าเฮาก็ดีอกดีใจครับเฮาเฮ็ดได้ ผลผลิตได้ประสบความสำเร็จ3 ปีที่ประสบกับความสำเร็จ กับภาคภูมิใจครับพี่น้องดีอกดีใจ <laughs> ก็อยากให้พี่ให้น้อง เขามาเบิ่ง ว่า เฮา เฮ็ด เกษตรก็สามารถเป็นธุรกิจ ส่วนตัวของเฮาได้ครับเป็นธุรกิจสามารถ เอา เป็นการค้าขาย ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นเงิน เฮาก็เขาก็ การตลาดมันบ่ใช่ปัญหาคือผมบอกไว้ให้พี่น้องฟังครับ ทุกคนทุกท่านเฮามีสิ่งของเฮามีผลไม้หมากไม้มีผักพืชผัก ในหัวในสวนพ่อค้าแม่ค้า เขาสรรหาเองครับเฮาก็เป็นการขาย บ่ใช่ยุ่งยากพี่น้อง เฮ็ดให้ เงินแล่นมาหาเฮาครับคือผมบอกให้พี่น้องฟังก่อนหน้านี้ ด้วยความ อุดมสมบูรณ์ ความ บ่อดบ่อยาก หลากหลาย เอิบอิ่มครับบ่อดบ่จนครับพี่น้องเขาอยากหยังเขาก็ได้กิน พืช พันธุ์ใดสามารถที่แปลกแปลกแปลกว่างแตกต่างเขาก็หานำมาปลูกให้ มี ทุกสิ่งทุกอย่าง ครับสุดท้ายนี้ฝากพี่ฝากน้องบ่บ่หลายอย่าห้างครับเขามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องทางคนรักเกษตรสวนพิรมไพรฝากพี่ฝากน้อง เขามาเบิ่งแง่งครับเขามาเบิ่งแง่ง ก็ติดตาม ผมก็สิได้ ขอให้พี่น้อง ก็สิพักผ่อนจักหน่อยก็ ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็จังสิออกเฮ็ดงานต่อครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าพี่รุ่นก็สิได้นำเอาคลิปดีๆ ให้พี่น้องรับชมเบิ่งแง่งต่อไปครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญครับอย่าเจ็บอย่าจนสุขล้วนๆแก่มีแก่สุขล้วนๆ แก่ทุกท่านที่เขาเยี่ยมชมครับพี่น้องล้วนแล้วแต่เป็นหมู่พวกเพื่อนฝูง ทุกคนทุกท่าน ก็เข้ามาถามไถ่เบิ่งแง่ง พูดคุยกันได้ครับ ก็ขอ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับครับสวัสดีครับและขอบคุณครับ